ไปแล้วบ่ อันให้เพิ่นไปปั้นให้สามล็อกมื้อนี้ กล้าประมาณ 20 กว่ามัดนี่ล่ะนาย ให้อันไอ้แหล่หน้าข้างๆ อ่ะแหละ
เจ้าปั้นให้หรอบ่
ยัง ไปปั้นให้เอ้ยแน่ไปสนะ
ไปงานก่อน เขาบ่บอกแต่ว่านี้
บ่
แกก็ไปปั้นให้เขา คืนมีงานปั้นก็บอกคืน
โอเค ใกล้สิแล้วละบ่หน้านั่นนั่น โอ้ย ไปแล้ว บ่ได้ยิน <laughs> ไปแล้วนะคะ ลุงพลนะคะ แวะมาบ้านนะคะ มาบ้านปู่ผ่อง โอ้ อุ้ย แสดงว่าอีเบะเพิ่นเอาติ๊บข้าวใส่ไว้โพะ เพิ่นบอกว่าเอาข้าวไปให้อีเบะเด้อว่าซั่น อีเบะสิย่างดอเห็ดไปทางหน้าเพิ่นว่า นี่เด้กล่องข้าว กำลังโทรหาอีหล่าเพิ่น อีหล่ากำลังรับโทรศัพท์เมื่อกี้นี่ เพิ่นมาเอาหยังลุงพล
เอาลูกแก้ว
โอ้
ลูกแก้วพญานาค
โอ้ จะเก็บไว้เพิ่นบ่ อ๋อ ได้ไปละบ่
ไปสาม ยังอยู่สาม
อ๋อ
ลูกแก้วพญานาค
เออ ลูกแก้ว ลุงพลแวะมาเอาลูกแก้วนะคะ องค์ปู่พญานาคนะคะ สามมันนั่นบ่พุ สามดวงบ่เอาไปเมื่อกี้นี่ สามดวงลูกแก้ว ปู่เก็บไว้ให้นะคะ แสดงว่าเพิ่นฮอดแต่มาแต่กกอกแต่เมื่อคืนนี่นะมั้ง
เออ ที่มันมาแต่คืน
เออ เอ้ย บอกว่าบ่ไปปั้นหน้าเอ้ย เพิ่นว่าบ่บอกแต่เมื่อวาน เพิ่นว่า เอา ผู้ใดสิไปบอกยากกะดอ วุ่นวุ่นไปวายอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็น เออ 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 เมื่อวานเห็นอยู่พู้นอยู่กกอก คนเบิ่งในคลิปว่าน้องกันสวดๆ อยู่พู้น
ง่ายเฮือนมัน ง่ายเฮือนมันกลาง พอไปต่อยอย่างแล้วเข้าบ้าน
อ๋อ
เข้าบ้านมันกกตูม
ย้ายมาใส่ปะนี่
ย้ายไปบ้านกกตูมตัว
โอ้
ย้ายนี้บ้านเก่า
เออ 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 อันร้านค้าเพิ่นน่ะบ่โพ
เออ
โอ้ สำพ่อเห็นในคลิปอยู่ เห็นพากันรื้อม้างเป็นโค้งเลยหั่นนะ เออ ม้างก็เอากลับกกตูม บ้านกกตูมเนาะ บ้านเพิ่น
กกตูมบ้าน
เออ บ้านกกตูม บ้านนั้นพ่อน้องมาต่อย นึกว่าแม่นเพิ่นสิย้ายมาบ้านจำปาดง
จำปาดง ก็เรียนใหม่ไม่ได้แล้ว
อ๋ออ๋อ
มาก
เออ
มากเลยแต่เขาก็เกิดขึ้นไปเลย
เออ
ตัวมันตามมา
เออ ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะอยู่บ้านจำปาดงก็ได้ ตอนนี้ยากเวียกกันอยู่นะ
มันก็เดินอย่างเดียวมาก
เออเฮ็ดเวียกเข้าหน้าหน้าได้สัน ป้าก็เตรียมไปแล้วนะคะ วันนี้กล่องข้าว ย่าพาเลาะหาเห็ด พุ่นละเลาะไปเลาะไปได้แม่ก็สิไปสอดอยู่หน้าเพิ่นว่าห่อข้าวไปให้น้ำแน่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเช้าได้สัน ค่อยปั้นกินแล้ว เดี๋ยวสิตักต้มปลาแล้วไปให้เรา
ไปแล้วไปส่งหอดไปหอด2 โมง
เออ
ไปเลยแล้ว
เออ ไปแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ